รถเก๋งผ่อน 4,000 กว่าบาท นิสสันอัลเมร่านะครับ คันนี้ตัวท็อปนะครับ 1.2 VL รถปี 12 นะ ราคานะครับ โคตรถูกนะ 229,000 บาทเท่านั้นนะครับ จะสวยแค่ไหนไปชมกัน ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตาไฟสวยเดิมโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ครบ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 รุ่นท็อปนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็มีปุ่ม push start นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องเล่นนะครับ รองรับ FM AM CD แล้วก็มีเสียบสาย AUX ได้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีดำ พื้นที่ในส่วนด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางดีนะครับ หัวไม่ชนขาก็ไม่ติดเลยครับ นั่งสบายๆนะ แล้วก็มีที่พักแขนนะครับ สามารถใส่แก้วน้ำได้ 2 แก้ว สนใจโทร 098-469-6699 นะครับ SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย